หนึ่งสองสาม เป็นรู้แหละ
စတယ်
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ วันนี้นะคะ น้องหอมเองพาคุณครูนะคะ ชั้นอนุบาลนะคะ สาวสวยนะคะ คุณครูพม่านะคะ พามาเที่ยวที่ฝั่งไทยอีกแล้ว เพราะว่าน้องหอมก็ได้บอกพี่ๆไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าจะพาคุณครูมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าในรอบนี้มีผู้ใหญ่ของเราขอมานั่นเองนะคะ บอกว่าให้น้องหอมพาคุณครูไปเที่ยวหน่อยนะคะ เชื่อว่าคุณครูไม่เคยไปเที่ยวแน่นอนนะคะ ก็เลยวันนี้จึงพาคุณครูมานะคะใช่ไหมเย้ติมาล่า <laughs> ตอนนี้นะคะ สถานที่แรกพาคุณครูมาก็คือเป็นแมคโครนะคะ มิงลาบาใช่ไหม
မင်္ဂလာပါ
มิงลาบา <laughs> ครูเย่าวิเนาะเยอะเดียนเนาะสมัยเย่าฮูล่ะ
ဟုတ် ရောက်
เย่าฮู
<laughs>
คุณครูยังไม่เคยถึงนะคะอันนี้เราแอบถามเชื่อก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็คุณครูก็ดีใจนะคะ ที่ได้มาถึงวันนี้เปียวละ
ပြောတယ်
เปียวละ <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนนะคะ ไปพร้อมกับน้องหอมกับคุณครูนะคะ แล้วก็วันนี้เรามากันแค่3คนนะคะ มาน้องหอมพี่หอมแล้วก็คุณครูนะคะ มาด้วยกัน และสถานที่แรกน้องหอมก็คือมาจะพาคุณครูเข้าไปเที่ยวในแมคโครก่อนนะคะ ไปเที่ยวเฉยๆนะคะ ไม่ได้ซื้อของให้นะคะ <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าแมคโครแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปแมคโครกันนะคะมาค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังพา พี่หอมนะคะ แล้วว่าคุณครูนะคะ เข้าไปข้างในพี่หอมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามากัน3คนนะคะ3สาว <laughs> ไม่ใช่นะคะ พาคุณครูมาวันนี้คุณครูแต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะคะ นี่มีใครเคยเห็นไหมคุณครูแต่งตัวแบบนี้นะคะ น้องหอมเองก็เพิ่งเห็นวันนี้เช่นกันนะคะ คุณครูแต่งตัวสวยแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้สถานที่แรกคือจะพาคุณครูเข้าในแมคโครก่อนนะคะ เพื่อให้ไปชมข้างในนะคะว่า เมืองไทยนั้นมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็คลิปนี้นะคะก็จะแตกต่างจาก ที่พาน้องๆมาบ้างนิดนึงนะคะ ก็ เดี๋ยว ยังไงอะรอลุ้นกันแล้วกันนะคะว่าวันนี้น้องหอมจะพาคุณครูสาวไปกินอะไรบ้างนะคะ วันนี้ จะพาคุณครูไปกินอาหารแปลกๆนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าแมคโครแล้วนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ แมคโครแม่สายนะคะ ไปตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้ากันนะคะ ตอนนี้พาคุณครูเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนเดินไปซื้อของกันสักหน่อยนะคะ ไม่รู้จะซื้อหรือเปล่า แต่ก็ลองเดินดูก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณครูเดินชมไปก่อนนะคะ นี่วันนี้ โอ้ดูราคาสักหน่อยนะคะ พี่หอม ไปไหนแล้ว นี่นะคะปลาแซลมอน อยากกินนะคะ วันนี้น้องหอมจะมาแกล้งคุณครูนะคะหรือว่าแกล้งไหมนะคะ วันนี้จะให้คุณครูลองกินของแปลกๆดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่าน้องหอมเองก็ยังไม่เคยกินนะคะโอ้ชิ้นใหญ่มากพี่หอม ราคา 290 บาท
นั่นหนูกับปากให้กันจ้า
390 เอ้ย292 บาท ก็ไม่รู้ว่าในนี้เขาจะหั่นให้เราหรือเปล่าเนาะต้องลองถามดูอะ คือจะลองชิมดูนะคะเพราะว่าน้องหอมเองก็คือเห็นเขากินประจำอยากกินอะ อันไหนดีโอ้อันนี้ชิ้นใหญ่มาก วันนี้น้องหอมคือจะจัดเมนูเด็ดให้คุณครูได้กินกันสักหน่อยเพราะว่าน้องหอมเองก็ไม่เคยกินนะคะ ก็เลยแบบจะพาทั้งคุณครูแล้วก็น้องหอมเองวันนี้เราจะมากินแซลมอนสดนะคะ สดๆเลย นะคะ ไม่รู้จะกินเป็นหรือเปล่าเนาะ แต่จะต้องลองไม่ลองไม่รู้นะคะ ของแบบนี้ อันนี้1ชิ้นโอ้โหราคา315 บาทนะคะ1ชิ้นเดียวเองนะคะ แต่ก็ต้องลองเพราะว่า ยังไงอะในรอบที่แล้วนะคะ อยากกินตั้งแต่รอบที่แล้ว แต่ว่ามีน้องๆมาด้วยนะคะ เลยไม่กล้าซื้อเพราะว่าน้องๆมาเยอะ <laughs> แต่ในรอบนี้มา3คนนะคะ ก็เดี๋ยวจะจัดเมนูเด็ดให้กับคุณครูแล้วก็แบบ กินแบบของแปลกๆกันเลยนะคะ อันนี้เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะหั่นให้เราไหมเพราะว่าเรามาเที่ยวเราไม่มีมีดอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะหั่นให้เราหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม ถ้าไม่งั้นก็ ถ้าไม่ได้ก็กัดเอา <laughs> โอเคนะคะอันนี้ไป อันเนี้ยน้ำจิ้มมันกับพวกนี้เขาไม่ให้เนาะต้องซื้อเองต่างหาก ไม่ซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้วเดี๋ยวกินปลาเปล่าๆก็พอ <laughs> มาเดี๋ยวไปเที่ยวกันอีกนะคะ ตอนนี้นะคะก็พาคุณครูเดินชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คุณครูยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะคะสำหรับคุณครูเนาะก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ พี่หอมอันนี้เขาขายอะไรคะ
เป็นสลัดค่ะชิมฟรี
สลัดชิมฟรีโอ้มีของฟรีด้วยขอชิมหนึ่งถ้วยนะคะ
ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมายองเนส
โรสครีม
ตัวนี้จะเป็นสลัดครีมจะออกเปรี้ยวค่ะ ถ้าซีซ่าตัวนี้จะออกเค็มนะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวเทาซานตัวนี้จะออกหวานค่ะ ลูกค้าลองชิมก่อนได้ค่ะ
พี่หอมมาไหม
ตัวนี้จะเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวาน
ไม่เอาเหรอ อันนี้ลองชิมนี้ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ของฟรีนะคะ เดี๋ยวเรากินดูก่อน คือเป็นสลัดเหมือนเขาขายโฆษณาขายมายองเนสประมาณนี้แหละนะคะ เขาใส่ แครอทนะคะ แล้วก็สลัด เอาว่าไปทำก็มาแบบ อร่อยโอ้ เขาบอกว่าเปรี้ยวไม่เห็นเปรี้ยวเลยแบบนี้ ไม่เปรี้ยวเนาะ กำลังพอดีอ่ะ อร่อยอร่อย อ๋อเมืองไทยมีของฟรีด้วยนะคะ <laughs> ให้ชิมในห้าง <laughs> อร่อยอร่อย เชื่อไหมบาเวยมาแล้ว บาเวยมาแล้วเชี่ยวไหม <laughs> คุณครูบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนเดินดูก่อนนะคะ ก็เป็นเนาะใช่ไหมเนาะ เดี๋ยวพาคุณครูออกไปนะคะคุณครูบอกว่าไม่ซื้ออะไรเดินชมเฉยๆนะคะ สำหรับคุณครูยังไม่ได้อะไรเลยนะคะคุณครูสาวของเรานะคะวูผมยาวมากนะคะสาวพม่านี่คือเขาชอบไว้ผมยาวกันนะคะดูถึงตูดเลย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวจะพาคุณครูไปคิดตังก่อนนะคะนี่ ตอนนี้นะคะออกจากแมคโครแล้วนะคะนี่ได้ของแค่ไม่กี่อย่าง 2-3 อย่างเองนะคะ ที่จะซื้อกลับบ้านเนาะก็ ตอนนี้ก็คือมีของสิ่งเดียวที่จะเลี้ยงคุณครูก็คือแซลมอน ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโลตัสกันนะคะจะไปหากินของกินแถวตลาดโลตัสดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้ตรงแมคโครมันไม่ได้มีอะไรให้กินเยอะเนาะก็คือมันมีแค่ เดินชมเดินเที่ยวซื้อของอย่างเดียวนะคะแต่วันนี้เราจะพาคุณครูมาพากินอย่างเดียวนะคะไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปโลตัสกันนะ ตอนนี้กำลังจะเดินข้ามถนนนะคะขอบอกพี่ๆทุกคนไว้เลยว่าปกตินะคะถ้าเป็นปกตินี่คือถ้าเราไม่ได้แวะแมคโครนะคะก็คือรถสองแถวนะคะก็คือรถแดงนั่นแหละเขาจะพาเราไปที่ฝั่งโลตัสเลยนะคะแล้วก็จะเก็บค่ารถสองแถวคนละ20 บาทนะคะคือตอนที่ด่านยังไม่ปิดนะคะก็คือคนละ15 บาทนะคะก็ตั้งแต่เปิดด่านมานะคะตั้งแต่เป็นช่วงโควิดแล้วก็ปิดด่านมาเนี่ยนะคะเปิดด่านใหม่แล้วก็ รถสองแถวเขาก็เพิ่มราคาขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็คือแบบไปส่งถึงหน้าโลตัสเลยเพื่อความปลอดภัยนะคะที่จริงคือ ปกติถ้ารถสองแถวมานี่คือเขาจะตรงไปที่ขนส่งนะคะเขาจะไม่ได้แบบกลับรถมาที่โลตัสให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาจะกลับรถให้ก็เลยเพิ่มเป็นคนละ5 บาทนะคะก็เป็น20 บาทนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้เรามาลงแมคโครนะคะซึ่งเราอยู่ฝั่งตรงข้ามของโลตัสนะคะนี่โลตัสอยู่ฝั่งโน้น วันนี้นะคะจะพาคุณครูวิ่ง ข้ามถนนนะคะ ที่จริงอ่ะเขาก็ติดป้ายไว้นะคะคือบอกเลยว่าคุณตำรวจเขาก็ติดป้ายไว้นะคะว่าห้ามข้าม เพราะมันกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะคะแต่ยังไงมันก็ต้องข้ามเพราะว่า ถ้าเราไม่ข้ามนะคะแล้วถ้าเราอยากได้ของในแมคโครนะคะเราก็ไม่สามารถจอดได้เลยนะคะก็ ส่วนมากคนทางฝั่งนี้เขาก็อาจจะแบบ ยังไงอะก็ข้ามกันอยู่ดีเลยนะคะนี่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังนี่ดูนะคะคนจากโลตัสฝั่งทางฝั่งนู้นนะคะเขาก็กำลังจะข้ามมานะคะแต่ว่าก่อนที่จะข้ามนั้นเราก็ต้องรอให้รถไม่มีก่อนถึงจะข้ามได้นะคะนี่วิ่งไปแล้ว1 คน 2 คนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้พี่หอมกับคุณครูวิ่งไปก่อนนะคะก็เดี๋ยวดูรถก่อนถ้าไม่มีรถก็ให้เขาวิ่งไปก่อนเลยนะคะวิ่งวิ่ง น้องหอมก็คือชโลต้องดูรถ ไม่มีรถก็ต้องคือวิ่ง สองคนไปนู่นแล้วนะคะ เหลือน้องหอมอยู่คนนึงยังไม่ได้ไปเลย โอ้ข้ามมาแล้วนะคะ น้องหอมก็กว่าจะข้ามได้นะคะ เราต้องรอให้ไม่มีรถก่อนนะคะนี่ ไม่มีรถแล้วตอนนี้เราสามารถเดินไปได้ ไปได้แบบชิวๆเลย ไปเลยข้ามรถนะคะ เย้ถึงโลตัสแล้วนะคะ ถึงโลตัสแล้วนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็ตอนนี้คือปกติเราจะซื้อชูชิด้านนอกนะคะ แต่ในรอบนี้มันไม่มีของกินเยอะขนาดนั้น และด้านนอกไม่มีชูชิ ในรอบนี้จึงเข้ามาข้างในเพื่อที่มาซื้อชูชินะคะ ไม่รู้ว่ามีที่นั่งหรือเปล่าเนาะข้างในนี้เดี๋ยวซื้อซูชิกันนะคะ แต่เรียกว่าชูชิ ที่ล่ะ ดิว <laughs> ไม่รู้จักนะคะชูชิ อ่ะวางก่อนสมะเอาวางก่อนนะ <laughs> เอาวางก่อน เดี๋ยวมาเลือกให้คุณครูเลือกชูชิกันวันนี้จะพาคุณครูกินชูชินะคะ ค่ะ ชิ้นละเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ10 บาทครับ
10 บาทเงิน
10 ชิ้นก็ฟรีหนึ่งครับ
อ๋อ เงินสดไหมคะ
เงินสดครับ
ค่ะ เป็นโรเมลซ่าชิ้นไหนสมะ
ใส่จานหรือใส่กล่อง
ใส่กล่องก็ได้ค่ะ โอ้ในนี้ก็มีจะมีที่นั่งอยู่อ่ะ ดังนั้นใส่จานก็ได้ค่ะ เดี๋ยวกินในนี้ ฉันมาอยู่เลยไปหาอยู่ที่ไหน อ่ะเมียวเมียวซา
เอาอะไร
ภาษาเชียสมะอยู่ปสุนชีเลยเนาะ นี่หน้าตาแซลมอนนะคะโอ้ไม่ใช่หน้าตาของ ซูชินะคะ บอกเลยว่ามีหลากหลายให้เลือกน่ากินมาก ชิ้นละ10 บาทนะคะพี่ทุกคนนี่เดี๋ยวมาเลือกกันนะคะ เอาอันนี้ด้วยค่ะเขาเรียกอะไรทูน่าหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะข้างหน้านี่ที่เป็นสีส้มอะค่ะทูน่าหรือเปล่าคะ
นี้โอบิกิมนะ
อ๋อ
ทูน่าตัวนี้
ทูน่าหนึ่งอันค่ะ
มีแซลมอนดิบ
ไม่เอาค่ะ เออพี่หนูซื้อแซลมอนมาให้พี่หั่นให้ได้ไหมคะ
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้
<laughs> อยากจะลองกินพอดีว่าหนูมาจากฝั่งโน้นยังไม่เคยกินแซลมอนดิบเลยอยากลองกินดูค่ะ
ซื้อมาเป็นไง
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ให้พี่หั่นแล้วก็ใส่จานให้เลยค่ะ ได้ไหมคะ
เอาหนังออกแล้วนะ
อะไรนะคะ
หนังอ๋อไม่มีหนัง
ไม่มี
อ๋อได้
ไม่รู้ว่าหนังมันคาวหรือเปล่า รบกวนพี่หน่อยนะคะตอนนี้มีกี่ชิ้นแล้วคะ
นี้ได้2 4 6
6 ชิ้นโอ้ชิ้นใหญ่มากเลย อันนั้นด้วยค่ะ ที่มีแฮมอะค่ะ1 ชิ้น แล้วก็เอากุ้งด้วยค่ะ ปลาซาวมาใช่ไหม เสคู่2 4 6 8 8เอง พี่หอมมาเลือกไหมพี่หอมเลือกไหมพี่หอมเอาไหน อะไรก็ได้เนาะเดี๋ยว เอากุ้งด้วยค่ะ กุ้งสาหร่ายกุ้งอะค่ะ อันนั้นเป็นปลาอะไรคะ
อันนี้ปลาไหลครับนี่ท้องปลาแซลมอน
เอาปลาไหลสองเลยค่ะ
11พอดีครับ
ค่ะ โอเค มา เดี๋ยวเรามารอด้านนี้
เอาวาซาบิไหม
เอาค่ะ
วาซาบิ
<laughs> สปีโอเคนี่นะคะ ซื้อ10แถม1นะคะ ซื้อในโลตัสนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันนะพี่หอมไปหาที่นั่งไว้เลย เดี๋ยวไม่มีที่นั่งอ่ะ
อันนี้หั่นหมดเลยเหรอครับหรือยังไง
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ อันนี้มันสะอาดหรือยังคะ เราต้องล้างอีกไหมหรือว่าไม่ต้องอ๋อค่ะ
ไม่ต้องฮะ ปลานี่ห้ามล้างเลยถ้าล้างนี่ไม่อร่อยเลย
อ๋อค่ะ
ปลาแซลมอนนี่ห้ามล้าง
ครั้งแรกเลยค่ะที่ซื้อมากิน <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า
นะ อร่อยนะ
<laughs> ค่ะ ราคาแพงมาก
ใช่ ปลาแซลมอนนี่
โอ้โห บอกเลยว่าเนื้อชิ้นใหญ่มาก น่ากินอะแต่ไม่รู้จะกินเป็นหรือเปล่านะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะก็คือพาคุณครูมากินใน
2 4 6 8 9
โลตัสนี่แหละนะคะ ตอนแรกคือกะว่าถ้าไม่มีที่นั่งนะคะนี่ จะนั่งโซนแถวๆนี้คือมันจะเป็นของกินสำหรับของในโลตัสนี่แหละนะคะ ก็คือต้องเอาคูปองไปแลกซื้อนะคะ แต่ว่าในร้านชูชินี่คือสามารถจ่ายเงินสดได้นะคะ ก็พอดีเลยเมื่อกี้ที่น้องหอมซื้อชูชิมาเอ้ยซื้อแซลมอนมากันนะคะ
นี่ 100พอดี เอาวาซาบิ
ก็ให้ทางร้านเขา ล้างแล้วก็หั่นให้ด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะได้กินปลาแซลมอนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า <laughs> นะคะ ให้คุณครูกับพี่หอมไปนั่งข้างในก่อนแล้วนะคะ ซื้อทางร้านเขาด้วยเดี๋ยวกลัวว่าจะกินแซลมอนไม่เป็นเลยซื้อชูชิไป ด้วยนะคะ โอเคเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ
ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรฮะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะอันนี้อันนั้น100ครับ
อ๋อ100 บาทค่ะอันนี้ขอซื้ออันนี้เพิ่มได้ไหมคะ เดี๋ยวกลัวกินไม่พอขายยังไงคะ
ได้ฮะได้ อันนี้แหละฮะ
ค่ะ
อันนี้ขาย
อันนี้ 2อันนี้1ก็ได้ค่ะ
นี่สองนี่หนึ่ง
ขอเพิ่มเพื่อจะกินนี้
เอาแค่5 บาทก็พอนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับครับผมครับ
นี่ได้แล้วแซลมอนของเราน่ากินมาก <laughs> จานใหญ่มากเลย แต่ตอนนี้เราหาพี่หอมก่อนนะคะ พี่หอมกับคุณครูอยู่ไหน โอ้โหบอกเลยว่าคนเยอะแต่อาทิตย์นี้ไม่ค่อยเยอะเท่ากับทุกๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ นี่ ชมาเย <laughs> ว้าว ซากุระสวะ ซากุทีนี้ซ้ายไหมเนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกินกันแล้วนะคะ จะให้คุณครูกินกันเลยนะคะ คุณครูบอกยังไม่เคยกิน วันนี้จะให้คุณครูนะคะ จะแกล้งคุณครูโดยกินบาซาบินะคะอะไรติดอะ บาซาบิ จะเจ็บแล้วหรือจะบาซาบิ
บาสบี
บาสบี
<laughs> บาซาบิ
วาสบาส
အဲ့လိုလေးစားရမယ်စပါနဲ့အဲ့ဒီစိမ့်စိမ့်อ่ะအဲ့ဒီ လည်း စားရတယ်ကောင်းတယ်လေเขาต้องคนแบบนี้นะคะ
စားလည်း ကောင်းတယ်
บอกให้คุณครูเพราะว่าคุณครูบอกว่ายังไม่เคยเห็นนะคะเอาพี่หอมบีบใส่อีกนิดนึงเพราะว่าน้ำอันนี้มันเยอะมากอ่ะนี่ไงน้องหอมเองก็กินไม่ค่อยเป็นนะคะวาซาบิแต่ว่าก็นิดๆหน่อยๆได้อยู่ ถ้าเยอะเกินก็กินไม่เป็นเหมือนกัน
စားတယ်စမ
วาซาบิวาซาบิ
แต่ย่าตะกู้ไก่ปวดดีกว่า
นี่เป็นอย่างวะเนี่ย
ไม่รู้ บอกเลยว่าชิ้นใหญ่มากจะเข้าปากหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเอาเดี๋ยวอันนี้ดีกว่า อันนี้เขาบอกว่าปลาไหล
เฮ้ย
<laughs> ไม่ มันไม่ใช่ปลาไหลเหมือนที่บ้านเราพี่หอมมันเป็นปลาไหลญี่ปุ่นอ่ะ
အဲ့ပါ ငါ
อันนี้ของแพงด้วยนะ อ่ะ
โอ้
ขนาดตูซ้าไหมอ่ะหนึ่งสองสามสักเป็นรู้แหละ
ဆက် တယ်နော်
ဆက်တယ်
<laughs> คุณครูบอกว่ามันเผ็ดขึ้นจมูกเลยนะคะ อันนี้ไม่ใส่ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวกินแซลมอนดีกว่าแซลมอนดาซ่าไหมไม่รู้ว่าคาวหรือเปล่า แซลมอนสดๆไอ้ด่างงะมาเจ็ดเดียว
စိတ်
บอกกันกูว่าคือปลาดิบนะคะ
แต่แม่แต่แม่ ဒီမှာလည်းရှိတော့ခုနတော့ဝယ်တဲ့
อันนี้คือน้องหอมบอกว่าคือปลาดิบคุณครูบอกว่าอุ้ยอร่อยคุณครูบอกจะกินเหรอนะคะไอเด็กอีติ่งอ่ะแซลมอนแล้วขอเลยแซลมอน
တီးတယ်မောလာ မဆက် ဘယ်လို ခေါ်လာဆ မွန်လား ပါ ဆမွန်
แซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
เข้าใจปลาซาไหมไง
โอ้
โอ้น้องหอมว่าครั้งแรกเหมือนกันนะคะเอาลองดู
โอ้
อ๋อคือจมูกอร่อยเนาะไม่คาวเลยอ่ะก้าวไปใช่ปะก้าวเนาะ
ကောင်း
มาค่ะโอ้มาแล้วผมเที่ยวเนี่ยเจ๊
ညီရညီတာမညီဘူးနော်
ညီ
ก้าวเลยเนาะ
อืม
ไอ้ด่ามาเจ็ดเดียวนะก้าวเนาะ <laughs> คุณครูบอกชอบนะคะอุ้ยว่าจะแกล้งคุณครูสักหน่อยบอกเลยว่าแกล้งไม่ได้เลยคุณครูนี่หน้าเฉยมากนะคะแทบไม่ยิ้มเลย
ความจิ้มให้จิ้มจิ้ม
นี่นะคะ ดูแซลมอนชิ้นใหญ่มากและเนื้อของเขาหวานนะคะ หวานหวานมันๆแล้วก็ไม่คาวเลยแม้แต่นิดเดียวจริงๆนะคะ อร่อยมากอ่ะน่าติดใจเลย อ๋อ
是吧？
ไม่เหยียจ้าเลย <laughs> โอ้บอกเลยว่ามันชิ้นใหญ่มากพี่ทุกคนดูมันจะเข้าปากเราไหมอะ คือมันก็คุ้มกับราคานะคะ แต่ว่าถ้ามันทำแบบเราทำเป็นสองคำมันก็อาจจะดูไม่น่ากิน ถ้าทำ คำเดียวมันก็ใหญ่เกินไปอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือสำหรับน้องหอมก็คือติดใจแซลมอนมากๆนะคะดู น่ากินมากชิ้นใหญ่มากๆเลย
โอ้
เมีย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 
爽呢。
เลยเลยใช่ปะ โคเลยเลยโคเลยเลยเทว
<laughs> 没错了。 โอ้ย
มากินพร้อมกันมาพี่หอมกินไหน
อ่าโอเคแล้ว
มา เมีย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 เทะ นะ
สัตว์ไร
รอบนี้น้ำตาไหลเลย
เจ้าละใช่ไหม ใจละ 啥叫的？
วันนี้กะว่าจะมาแกล้งคุณครูให้แบบ ยังไงอะ ให้มันดูแบบคลิปตลกตลกสักหน่อยแต่คุณครูไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ คุณครูจิ้มนิดเดียวเองอะนะคะน้องหอมใส่วาซาบิเยอะแต่ส่วนตัวตัวเองนะคะ ที่กินอยู่ตอนนี้น้ำตาออกอยู่คนเดียว <laughs>
ค่ะ
ฮะ
ซา
อร่อย ก้าวใช่ไหม
กินไปเยอะ
ใช่เหรอ ซากุระ ไม่เคยกิน คุณครูกินทีละนิดนะคะ ใช่ไหมอาจีจีซามาเก้านะ
เอาเนี่ยหมอน่ะ ใส่
เอากลับมาซากุระ แมงจอน แมงจอน
จอง
แมงจอน
แมงจอง
ซะ
ไปเย่
ไม่รู้ว่ากินรวมกันได้ไหม
สามารถ
ไหนโชว์หน่อยแมลงไหม งำ เดือก้าง
เอาเนาะ
ก้าง อะไรซะ คุณครูบอกคุณครูอยู่ที่ประเทศเมียนมาของคุณครูนะคะ ที่บ้านของคุณครู
มา ซาสามารถ
ไม่แบบไม่มีแบบเขาไม่กินแมลงอะไรกันอย่างนี้นะคะ คุณครูบอกว่าคุณครูยังไม่เคยกินเลยนะคะ แม้แต่ผึ้งยังไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้คุณครูบอกเนาะ
มีแต่ว่าไม่เคยกินอ่ะ
อ๋อมีผึ้งอยู่แต่ไม่เคยกินนะคะ แต่พวกแมลงไหมหรือแมลงจรอะไรพวกนี้แน่นอนไม่มีแน่นอนเนาะเพราะอันนี้เราก็คือมาซื้อกินแค่ฝั่งไทยนะคะ ที่บ้านเราไม่มีเหมือนกันแมงไหมเนี่ย
นะไม่ต้องวาง
แซลมอนกินไม่หมดแล้วต้องห่อกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ ชูชิก็ไม่หมดดู คุณครูบอกไม่ไหว มันเพราะว่าน้ำซอสของเขามันเผ็ดนะคะ คุณครูบอกว่าไม่ไหวเลยนะคะ <laughs> ก้าวเหรอสามารถตีนี่ไซล่ะ
เอา
ไปหาปูใจเลย ขนาดละแล้วมาพี่โรมเนี้ยมันซาเหรอ
<laughs>
<laughs> ถามคุณครูนะคะ
ไอ้ စားနိုင်
ว่าคุณครูชอบอันไหนมากที่สุดในวันนี้ที่เรามากินกัน คุณครูบอกว่าชอบกินอันนี้ชูชิญี่ปุ่นนะคะนี่ชอบกินอันนี้มากที่สุดนะคะ แต่กินไม่หมด บอกเลยคุณครูกินนิดเดียวเหมือนแบบยังไงอะกัดทีละนิดอะน้องหอมบอกพยายามบอกคุณครูว่าเราต้องกินคำใหญ่ๆมันถึงจะอร่อยนะคะ แต่คุณครูกัดทีละนิดจริงๆนะ ไอ้ดาวใจเหรอใช่ไหม
ကြိုက်တယ်နည်းနည်းပဲစား
เน่ๆไม่ซาเลย <laughs> คุณครูบอกว่าชอบอยู่ แต่ว่าไม่กล้ากินเยอะเพราะมันดิบนั่นเองนะคะ
စိမ့်တခါမှမစားဘူးဒါပထမဦးဆုံးစား တာ
เออหยิบมาได้ตัว <laughs> คุณครูบอกว่ายังไม่เคยกินของดิบนะคะนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่กินปลาแซลมอนดิบนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ในตอนนี้นะคะ เรากินอิ่มแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะขอพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ รอชมในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ว่าน้องหอมพี่หอมแล้วก็คุณครูนะคะ เราจะไปกันกินอะไรกันต่อนะคะ บอกเลยว่าในคลิปนี้จะพาคุณครูมากินรัวๆกินของกินที่คุณครูยังไม่เคยกินนะคะเนาะโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะบ๊ายบาย